ทหารใหม่ Starter Pack เข้ามาเป็นทหารใหม่ต้องเตรียมอะไรมาบ้าง ในปี 2566 ทหารกองประจำการผลัดหนึ่งที่จะเข้ารับการฝึกในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ ซึ่งชายหนุ่มวัยฉกรรจ์นับแสนนาย อาจจะมีคำถามหลายอย่างในใจว่าต้องเอาอันนี้ไปไหม แล้วต้องเอาอันนั้นไปหรือเปล่า ต้องเตรียมตัวยังไง วันนี้ Valor Story EP 16 จะมาสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆกันครับ สิ่งที่จำเป็นต้องเอาไป 1. เอกสารต่างๆ สำคัญที่สุดเลยก็คือใบสอดอต่างๆ ห้ามขาด ห้ามหายเป็นอันขาด แต่เพื่อความชัวร์นำติดตัวไปแม่งให้หมดเลย ทั้งสำเนาบัตร สำเนาทะเบียนบ้าน ใบวุฒิ ใบเปลี่ยนชื่อ blah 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 เผื่อได้ใช้ทำธุรการต่างๆ ในอนาคตนั่นเอง 2. ยารักษาโรคประจำตัวสำหรับใครที่เป็นโรคประจำตัว แต่ดันได้เข้าเกณฑ์ก็ให้นำยารักษาโรคประจำตัวมาด้วย เนื่องจากบางทีเนี่ยเสนารักษ์ก็ไม่ได้มียาให้เบิกทุกชนิดนั่นเอง สิ่งที่จำเป็นต้องนำไปแน่ๆเนี่ยก็มีอยู่แค่ 2 อย่างเนี่ยแหละสำหรับของนอกเหนือจากนี้ส่วนใหญ่ทางหน่วยฝึกเนี่ยจะรับฝากแล้วก็จะคืนให้ตอนฝึกจบ ซึ่งจะเป็นคำถามยอดฮิตที่ทุกคนชอบถามกันนั่นเองคำถามแรกก็คือ 1. โทรศัพท์เนี่ยต้องเอาไปไหมครับพี่ อันนี้ไม่ต้องเอาไปก็ได้ครับ แต่ว่าเอาไปก็ดี เพราะอย่างที่บอกไปยังไงหน่วยฝึกเขาก็ให้ฝากไว้อยู่แล้ว แต่บางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะได้เบิกโทรศัพท์ส่วนตัวออกมาใช้ อย่างบางผลัดเนี่ยมีนโยบายให้โอนเงินเดือนเดือนแรกให้พ่อแม่ก็เอาโทรศัพท์ที่ทหารใหม่ฝากไว้เนี่ยแหละมาโอนเงิน หรือช่วงโควิดระบาดเนี่ยอาจจะไม่ได้มีกิจกรรมญาติมาเยี่ยม ก็ใช้โทรศัพท์นี่แหละในการโทรหาญาติ แต่ก็ไม่รู้อีกแหละว่าผลัดที่กำลังจะเข้ารับการฝึกเนี่ยจะมีนโยบายอะไรที่ต้องใช้โทรศัพท์หรือเปล่า เพราะฉะนั้นพกเอาไว้ฝากไว้ก็ดีครับ อย่างน้อยๆตอนที่ลากลับบ้านเนี่ยจะได้มีโทรศัพท์เอาไว้ติดต่อที่บ้าน 2. แล้วเงินล่ะครับพี่ต้องเอาไปไหม อยากบอกว่าพกเงินไปนิดๆหน่อยๆก็ได้ครับ เพราะเงินสดเนี่ยจะอยู่ในหมวดของฝากกับหน่วยฝึกเหมือนกันเอาไว้ใช้กับบริการ Valor PX ของเรานั่นเอง สำหรับการซื้อของต่างๆในหน่วยฝึกใช้การเซ็นเอาไว้ก่อนแล้วค่อยมาหักเงินเดือนทีหลังนั่นเอง แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าต้องพกไปเท่าไหร่ เอาง่ายๆก็คือ พกไปแค่พอมีตังจ่ายค่ารถกลับบ้านตอนได้ลา หรือพกมามากกว่าค่ารถนิดนึงก็ได้ครับ ไม่ต้องหอบเงินไปฟ่อนๆไปนะ เดี๋ยวจะโดนหมั่นไส้เอา 3. กางเกงในล่ะพี่เขายังแจกอยู่ไหมหรือว่าต้องพกไปเอง ย้อนไปหลายปีก่อนมีดราม่าเรื่องกางเกงในทหารไทย ที่ราคาบนแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยดันถูกกว่ายอดที่กองทัพเบิกซื้อให้ทหารใหม่ ส่งผลให้ต่อมาเนี่ยมีการยกเลิกการแจกกางเกงในให้ทหารไทยไป และให้ทหารใหม่เนี่ยนำกางเกงในส่วนตัวมาจากบ้านแทน แต่ ในปัจจุบันเนี่ยทางหน่วยฝึกหลาย ๆ ที่มีการจัดหากางเกงในจากเอกชนให้กับทหารใหม่ทุกนายตั้งแต่แรกเลย รวมไปในของพื้นฐานที่หน่วยฝึกสรรหามาให้ทหารใหม่ใช้ เหมือนพวกแป้งไม้แขวนเสื้อสบู่ แต่ว่าจะมาหักตังค์ทหารใหม่ทีหลังหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน สรุปก็คือจะพกไปหรือไม่พกไปยังไงเขาก็จัดหามาให้เราอยู่ดีนั่นเอง ต่อมาเป็นคำถามเกี่ยวกับการเตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมไข่เข้าไปรับการฝึกกันคำถามแรกต้องตัดผมไปเลยไหมครับพี่ ตัดก็ดีหรือว่าจะไม่ตัดก็ได้ แต่แนะนำว่าควรตัดมาจากบ้านเลย เพราะถ้าลองคิดภาพ ถ้าทุกคนไม่ตัดผมกันเลยสักคนเนี่ยทางหน่วยฝึกก็ต้องแบ่งเวลามาตัดผมอีก แทนที่จะไปทำอย่างอื่นทำให้เสียเวลาไปเปล่าๆกลับกันถ้าหากทุกนายตัดผมมาจากบ้านแล้วก็จะประหยัดเวลาตรงนี้ด้วย และนำเวลาไปทำธุรการอื่นๆ ได้มากมายนั่นเอง แต่อย่าลืมห้ามตัดทรงอื่นมาเด็ดขาดนะครับ ต้องตัดให้ถูกระเบียบเป๊ะๆ 2. ต้องฝึกออกกำลังกายไปก่อนไหมครับ ขอบอกเลยว่าควรออกกำลังกายมาบ้างครับ ถึงแม้ว่าการฝึกทหารใหม่เนี่ยทางครูฝึกเขาจะค่อยๆ เริ่มความหนักจากพื้นฐานเบเบ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นไปในระดับ hardcore เพื่อให้กำลังพลเนี่ยค่อยๆปรับตัว แต่ถ้าหากเราเตรียมร่างกายให้ดีตั้งแต่ก่อนเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ไม่ลำบากตัวเองแล้วก็เพื่อนๆระหว่างฝึกนั่นเอง ซึ่งส่วนใหญ่ทหารไทยเนี่ยก็จะเน้น bodyweight ซะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบร่างกายและการโดนแดดก็จะใช้น้ำหนักของร่างกายตัวเองเป็นหลัก และจะใช้หัวใจและก็ปอดอยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นควรฝึก cardio มาเพื่อให้หัวใจและก็ปอดแข็งแรงมาก่อนนั่นเองครับสำหรับการเตรียมตัวก็คงประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเตรียมใจมากกว่า จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้โหดร้ายอย่างที่คิดอะนะ ยิ่งสมัยนี้ทางกองทัพค่อนข้างห่วงเรื่องหน้าตา ก็จะมีการเข้มงวดเรื่องการลงโทษแบบแปลกๆมากขึ้น สุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะฝึกทหารใหม่ปีไหนผลัดไหน Valor Tactical ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทหารใหม่ทุกคนนะครับ และสุดท้ายอย่าลืมนะครับห่มผ้าแล้วก็กางมุ้งกันทุกนายด้วยนะครับบ๊ายบาย นอกจากจะทำคอนเทนต์หนุกๆแล้ว พวกเรา Valor Tactical ยังเป็นร้านค้าที่นำเข้า และจำหน่ายอุปกรณ์ทางทหารจากแบรนด์ชั้นนำระดับโลกโลกโลก ทั้งอเมริกาและประเทศชั้นนำในยุโรป สนใจเข้ามาดูร้านค้าได้ที่สตรีวิทยา 2 ซอย 23 หรือเลือกดูสินค้าทางออนไลน์ได้ทุกช่องทาง เดี๋ยวผมแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนะจ๊ะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้พวกเราด้วย คอนเทนต์ที่ทำด้วยความตั้งใจก็ต้องทำแล้วทำอยู่ทำต่อสิครับ